ฉันว่าฉันเจอแล้วละจ้ะเฮ้ยเดี๋ยวไปวิ่งกับมันทำไมล่ะ สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการศาสตร์ว้าว แหลมเลิศนะฮะเปิดคลิปใหม่ก็แบบได้เป็นอะไรดีๆเลยนะต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าผู้ชมที่เกมอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยต่อจากครั้งที่แล้วกันนะผู้ชมยังจำกันได้นะมีเกม อี พี ก่อนเนี่ยนะฮะก็คือเราได้ทำการสิ้นสุดคลิปไปนะโดยที่เราเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจตามหา Rudolph Nose หรือว่าก็คือเป็นภารกิจตามหากล่องของขวัญเพื่อแลกกับ Rudolph Nose Knife นั่นเองนะก็คือเป็น skin ของดาบไอ้แท่งไม้ที่อยู่อันที่สล็อตที่สองของเราเนี่ยนะฮะเราจะเปลี่ยนละเราไม่ใช้แท่งไม้แท่งไม้มันแบบอ่อนแออะไรอย่างงี้นะเราจะแบบไปใช้จมูกของรูดอฟกันเลยทีเดียวนะฮะจมูกกวางเรนเดียร์ของซานต้านั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปใช้อันนั้นกันนะแต่ว่าภารกิจของเราเมื่อสัปดาห์เอ่อเมื่อครั้งก่อนนะฮะยังไม่สิ้นสุดนะฮะเพราะว่าหมดเวลาซะก่อนเนาะดังนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาล่าท้าฝันนะฮะให้มันเสร็จเสร็จกันนั่นเองนะฮะวันนี้ก็คือเป้าหมายต้องพยายามเอาให้ได้นะฮะไม่ได้ก็ติดตามตอนต่อไปอีกนะฮะก็คือยอมรับเลยว่าดองคลิปนะฮะ ก็รับชมก่อนโอ้ยเออรู้แล้วจ้าจ้าจ้าเออเออเออรู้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  <laughs> แต่ว่าฉันต้องการกล่องของขวัญอะเข้าใจปะคือถ้าสมมติว่าเราไม่ฆ่าใครเลยเนี่ย เราก็จะแบบมีเวลาเก็บกล่องของขวัญทั้งคลิปเลยนะเออ ดีปะ ดีปะเนี่ยเป็นความคิดที่แบบแปลกๆนิดนึงนะแต่ฆาตกรเอ้ยแต่ detective ที่โดนฆ่าตายไปเนี่ยไม่ใช่ฝีมือฉันแน่นอนนะครับบอกเลย โอ้โอ้ oopsie doopsie ข้างล่างนี้นะฮะไม่มีกล่องของขวัญเลยนะฮะดังแล้วก็ไม่ควรค่าแก่การอยู่อีกต่อไปนะฮะก็ขึ้นเลยนะฮะโอเค ตรงนี้มีไหมจ๊ะ ฝั่งนั้นมีไหมจ๊ะมีไหมเอ่ยมีไหมไม่มี กล่องของขวัญอ้ากล่องของขวัญกล่องของขวัญกล่องของขวัญเย้ <laughs> โอเค กล่องของขวัญเป็นของข้าน้อยแต่เพียงผู้เดียวนะจ๊ะ โอเคนี่ไม่กล่องของขวัญอีกแล้วนะฮะรีบเก็บเลยนะฮะได้ rare gift ด้วยโอเคเยี่ยมยอด very good jingle bell นะฮะ เอ่อกล่องของขวัญมีอีกไหมเอ่ยไม่มี มีอีกไหมเอ่ย ไม่มี มีอีกไหมเอ่ยไม่มี <laughs> ไม่มีของจริง โอเค กล่องของขวัญมีอีกไหมจ๊ะ กล่องของขวัญมีอีกไหมจ๊ะกล่องของขวัญมีอีกไหมจ๊ะ ฮัลโหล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  กล่องของขวัญอยู่ไหนอ่ะอ้าวเฮ้ยใครตาย ฮัลโหล กล่องของขวัญ where where is where is she กล่องของขวัญมีอีกไหมจ๊ะกล่องของขวัญมีอีกไหมจ๊ะฉันดูคลั่งกับกล่องของขวัญเหลือเกินนะ โอ้ เราจะทำยังไงให้มันเนียนๆดีเนี่ย เราจะทำไงให้มันเนียนๆที่เราจะแบบสามารถฆ่าคนข้างขวามือเราได้อะ ทำยังไงดีทำไงดี ทำไงคิดดิคิดดิ โอ้โอ้โอ้ โอเค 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 สงบเสงี่ยมเจียมอารมณ์หน่อยนะจ๊ะ <laughs> อย่าตื่นเต้นเกินเหตุนะจ๊ะ <laughs> นะ อย่าทำตัวให้เป็นผิดสังเกตสิ ใช่ปะ อย่าเอาตัวผิดสังเกตสิ <laughs> นะคุณผู้ชม ถ้าเขาได้ยินเสียงเราเนี่ย เขาก็คงแบบได้ยินแล้วแหละ โอ้ ไอ้นี้ใช่แน่นอนนะฮะ บอกเลยจังหวะนี้นะฮะ แบบเดาไม่ยากนะฮะ น่าจะใช่แล้วอะไรอย่างงี้เนาะ แต่เผอิญว่าเขาไม่ได้ยินเสียงเราไง <laughs> บางทีก็แบบดีใจเกินเหตุนะฮะ โอเค ทำใจให้มันโล่งๆนะฮะ คือไม่ชนะไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราต้องการเป็นอย่างสูงนะฮะ บอกเลย ฮ่าฮ่า ฮ่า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  เสียงดังไปไหม <laughs> เสียงดังไปไหมจ๊ะ โอ้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า ฮัลโหล ฮัลโหล มันต้องแบบมีตัวอะไรซ่อนอยู่ข้างบนนะฮะ แล้วก็ยิงเราแน่นอนนะฮะ บอกเลยจังหวะนี้ มันต้องแบบมีอย่างนี้แน่นอนนะฮะ แต่ว่าเวลาเราหมดแล้วนะฮะ ลาก่อนโลกใบนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย jingle bell everything อ้าว โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ อย่างน้อยเราก็แบบได้กล่องของขวัญมาตั้งเยอะเลยใช่ปะ เออ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า คือปกติถ้าถ้าเราไม่มีกล่องของขวัญมาแลกเนี่ย เราจะรู้สึกว่าแบบทำไมฉันถึงไม่สามารถชนะได้อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปสถานการณ์พลิก การไม่ชนะ และการที่เรามีเวลาจนถึงสุดท้ายนะฮะในการเก็บของขวัญนี่คือแบบเป็น everything ที่แบบ best มากนะฮะ <laughs> นะ ไอเดียคือสลับบทอย่างนี้เลยทีเดียวนะฮะ จากสิ่งที่ควรจะเป็นเนาะ งงกันเลยทีเดียวนะ โอ้ย เกิดในคอกหมา เอ้ย คอกหมานะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ วรรณยุกต์มาให้ครบนะฮะ อ่า ถ้ามาไม่ครบเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างอื่นนะ มันจะแบบดูไม่ค่อยใช่เรื่องดีๆอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ นะ โอเค อืม เออ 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 ฮะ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  อะไรคือการที่แบบฆาตกรเกิดมาปุ๊บก็คือฟันแบบรัวกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือเสียชีวิตกันไปหลายรายกันเลยนะฮะ สิ่งมีชีวิตเสียชีวิตไปตั้งหลายรายเลยนะฮะ ไม่ใช่เธอหรอกใช่ไหม ถ้าใช่ฉันจะโกรธมากเลยนะ ไม่ใช่หรอก เพราะว่าเมื่อกี้เสียงมันอยู่ไกลมาก อย่าเข้ามานะ จะเข้ามาทำไมล่ะ แล้วไม่ปิดประตูแล้วปะโถ ปะโถเอ้ย เอ้ย ทอง ของจะ อ้าว ฆาตกรเธอไม่น่ารีบเปิดตัวแหละ รู้ป่ะว่าการที่เธอรีบเปิดตัว มันทำให้ฉันเสียหายหลายล้าน ฉันต้องการกล่องของขวัญ เออ เป็นลมแล้ว กล่องของขวัญก็คือยังไม่ได้สักทีนะฮะ บอกเลย อะไรเนี่ย เจ้าชายซาอุเหรอ มาเลยมาเลยโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้แบบเจอไอ้ด่านนี้บ่อยจังเลยอะไรนะด่าน Ancient Tomb นะฮะ เจอบ่อยๆนะอันนี้คืออืม อยู่ดีก็แบบเริ่มสงสัยว่าอันเนี้ย ใช่สุสานจินซีหรือเปล่านะฮะเพราะอะไรนะเพราะว่าแบบมี รูปปั้นทหารเหมือนกับสุสานจินซีเลยเออ ก็คือจินซีเนี่ยเขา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 ตอนที่สร้างสุสานอะไรเงี้ยนะฮะก็คือเขาบอกว่า เอ่ออยากได้แบบ ไอ้พวกทหารพวกนี้ไปเป็นรูปปั้นเพราะว่าก็คือแบบเหมือนกับจะเอาพวกเนี้ยนะฮะเอาคนพวกเนี้ยไปเป็นคนรับใช้ตัวเองในสวรรค์อะไรเงี้ยนะฮะอืม มั่นใจมากนะฮะ โอเคฮะโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เขาตายใกล้ๆเลยนะอเล็กสกินนะโอ้ my god เราต้องคอยระวังอเล็กสกินเอาไว้นะฮะอ่ะ I hate spamming อ๋อน่าจะโดนไอ้คำสาปของคารินะฮะโดนคำสาปก็คือให้เจอแต่สแปมอะไรอย่างงี้นะฮะโอ้กล่องของขวัญ appear all around map นะฮะมาเลยอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าฉันต้องการเธอมากเลยนะจ้า มามาเถอะมามาหาฉันเถิดกล่องของขวัญ มามาเถอะมามาให้กินกันซะดีกว่า มามาเธอมาอยู่ไหนเอ่ยมาให้กินดีๆนะจ้าตรงนี้อ่านี่ไงเจอแล้วกล่องของขวัญอยู่นี่นี่เอง ตอนนี้ก็คือดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะฮะก็คือแบบร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้นะฮะเป็นเพลงที่แบบไม่รื่นรมหูก็ยังจะร้องอะไรอย่างนี้นะอ่ะ แรๆกิฟมาด้วยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกวันนี้ก็คือยังไม่รู้เหมือนกันนะไอ้กิฟพวกนี้มีไว้ทำอะไรนะฮะเอาติดผมก็ไม่ได้นะฮะโอเคปะ โอ้นี่ไงกล่องของขวัญอีกอันนึงกดได้ไหมกดได้ด้วยนะฮะสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเราออกเกมก่อนนะฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกก่อนแล้วกันนะฮะไปดูกันหน่อยนะฮะว่า สถิติตอนนี้กล่องของขวัญของเราได้ครบหรือยังนะฮะเดี๋ยวมาดูกันสิ โอ้ขาดอีกหนึ่งกล่องขาดหนึ่งกล่องขาดหนึ่งกล่องไปด่วนเร็วๆไปชิวชิวชิวโจโก้ <laughs> อารมณ์เหมือนเด็กป ห้า ป หก <laughs> นะหรือเด็กป หนึ่งป สองป สามอะไรอย่างงี้นะฮะที่แบบดูดีใจกับ everything Jingle Bell โลกใบนี้นะฮะโอเคนะฮะแหมขาดอีกหนึ่งกล่องขาดทำไมเนี่ยโอ้แต่อย่างน้อยในที่สุดนะฮะดูเหมือนว่าภายในคลิปนี้ของเราภารกิจตามหากล่องของขวัญก็น่าจะเสร็จสิ้นนั่นเอง ทำทำไมใช่ไหมเออทำไมเตียงผ้าห่มขาดเป็นรูอย่างเงี้ยผ้าห่มขาดแหว่งหัวเลยนะฮะโอเค อ่าฮะ โอ้โอทำไมคนตายกันเร็วจังเลยนะฮะ เออน่าจะไปยืนไอ้ตรงนั้นนะฮะเออเปิดประตูไม่ได้ฮัลโหลฮัลโหล ไอ้ไอ้ตรงที่แบบโอ้โอ้ โอ้ holy crap holy crap holy crap อย่านะ โอเคโอเคเธอซ่อนนะไอ้เปิดประตูทำไมเนาะเปิดประตูทำไมเนาะ <laughs> นึกว่าแบบเกมนี้จะได้ไม่ได้นะคุณผู้ชมตายซะก่อนเสียใจนะฮะโอเค อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันไม่วนไอ้ด่านเมื่อกี้ไอ้ด่านอะไรนะ Tower Fall ก็เป็นด่าน Ancient Tomb นะฮะก็คือจะมาหาจุสานจินซีอะไรนักหนานะฮะงงงงงงคือตอนแรกเนี่ยฮะกลับไปดูคลิปที่แล้วคลิปก่อนเนี่ยก็คือแบบอุตส่าห์จะชมไปนะฮะว่าแบบเออในที่สุดนะก็แบบมีการแบบสุ่ม map ที่แบบมีความหลากหลายสักทีไม่ได้วนแต่ map เดิมๆพอมาคลิปนี้เนี่ยนะฮะขอถอนคำพูดกันเลยทีเดียวนะฮะเธอทำไมถึงเอาด่านน้ำเดิมให้ฉันแบบนี้ <laughs> โอ้ยเออเสียงยังไหวอยู่หรือเปล่านะฮะถามใจเธอดูเนาะเออ ดูทรงไม่น่าไหวนะปกติถ้าแบบมาด่าน Ancient Tomb อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะตัดพ้อกับชีวิตนิดนึงอะไรอย่างงี้นะก็จะแบบไปเล่นคาลินะฮะให้มันสาบตัวเราอะไรอย่างงี้นะทุกคนจะได้แบบเออเราจะได้เปิดโปงความชั่วของคาลินะฮะว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบชอบสาบคนนะฮะเขาเล่นคาถาอาคมนะฮะเออทุกทีจะแบบเปิดโปงอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยขออนุญาตจะไม่อยากตายนะเพราะว่าภารกิจของเราอันสูงศักดิ์และศักดิ์สูงนะก็คือการที่เราจะต้องเก็บกล่องของขวัญให้ได้ครบสามสิบกล่องนะเพื่อที่จะได้เอาคาริไม่ใช่ <laughs> คาริไม่เอานะอย่าเอามาเด็ดขาดนะฮะจะกลัวมันมากเลยนะฮะอย่าเอามาหลอกหลอนกันในชีวิตเลยนะจ๊ะโอเคนะเพื่อจะเอาเอ่อเอ่อเอาดาบใหม่นะฮะดาบเล่มใหม่ของเรานั่นเองนะเพราะเราอยากได้ดาบมากเลยนะจ๊ะโอเค Everyone is okay นะฮะถ้าไม่โอเคก็ต้องโอเคนะเพราะนั่นคือการบังคับนะฮะโอเค <laughs> เอ่อกล่องของขวัญอยู่ไหนจ๊ะ กล่องของขวัญอยู่ไหนจ๊ะ กล่องของขวัญของหนูในวันเกิด แก่เจ็บตายบนปากโอ่ง เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันบนปากโอ่งเดี๋ยวทำไมต้องไปเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันบนปากโอ่ง <laughs> เออทำไมต้องไปทำบนปากโอ่งด้วยเอาแหลกเลยนะเอาเอ้ยเฮ้ยหลุดบันไดนะฮะฮัลโหลสวัสดีจ้ะ โอเคโอเคโอเค Where is my present gift อืม present gift present gift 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 เย้ ชีวิตชีชีวิตนี้ฉันยอมตายแล้วจ้า <laughs> เฮ้ยเจอ epic gift ด้วยเนี่ยแต่ไม่ใช่ epic ซ่านะฮะบอกเลย <laughs> โอเคโอเคนี่สุดนะอ้าวจะได้ดาบใหม่แล้วนะเราจะได้แบบเปลี่ยนจากไอ้แท่งไม้ธรรมดาธรรมดานี้นะให้กลายเป็นแบบจมูกรูดอฟนะฮะก็คือเราดึงจมูกออกมาจากรูดอฟนะดึงมาจากกวางเลยนะฮะโอ้โหฉีกจมูกมันออกมาเลย <laughs> โอ้ยทำไมฟังดูโหดร้ายน่ากลัวนะฮะแบบเป็นภาพสยดสยองนะฮะต้องนอนหนูสิบสามบวกนะอาจจะสิบแปดบวกด้วยซ้ำนะแบบเออฉากค่อนข้างรุนแรงน่ากลัวพอดีพอสมควรเลยนะแบบนั่นก็ฉูดอะไรอย่างงี้นะเออนะไม่แต่ก็แบบ เป็นการปลดทุกข์ให้กับรูดอฟนะ เพราะรูดอฟเนี่ยเขาจมูกแดงใช่ปะไอ้กวางตอนนี้จมูกแดงใช่ไหมเออ จมูกเขาแดงนะ แปลว่าจมูกเขาอักเสบนะฮะ แล้วเขาก็เป็นมาหลายปีแล้วนะฮะ ก็ไม่หายสักทีเพราะไม่มีการรักษาที่ดีนั่นเองนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เพื่อให้เขาเนี่ยสุขสบายนะฮะ ไม่เป็นทุกข์นะฮะ ดังนั้นเราต้องดึงจมูกเขาออกมานะฮะ เพื่อที่จะได้แบบให้เขาเนี่ยปลดทุกข์นั่นเองนะฮะ โอ้ รู้สึกเป็นคนดี ดีก็แย่ละ <laughs> แต่เห็นโอ้รู้สึกว่าวิธีการมันดูน่ากลัวไปหน่อยนะฮะ โอเคเนาะอันนี้เฮ้ยมันวนแต่ดาบนี้จริงๆเนี่ย เดี๋ยว Tower Fall สลับกับ ไม่ Power Fall ก็สลับกับ Ancient Tomb อ่ะ เอ้ยมันวนจริงๆนะ บอกเลย เออ งงนะฮะเนี่ย อ่าฮ่าในที่สุดนะ ฉันก็ได้แบบกล่องของขวัญมาสักทีนะฮะ eleven eleven level eleven eleven level สี่นะฮะ โอเค อ่า ได้ของขวัญมาแล้ว เอ่อทำไม่ได้อีกสิบ สิบ hour อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะ มา ดูกันสิ จึ๊บ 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 โอ้ ว้าว ในที่สุดนะฮะ เราก็มีดาบ Legendary กับเขาสักทีนะ อ่ะ คุณผู้ชมฮะ ไหนๆก็แล้วนะฮะ เนื่องจากว่าถึงแม้นะว่าเราจะเสร็จสิ้นภารกิจการตามหากล่องของขวัญไปแล้วเนี่ยนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราเล่นเพื่อ aim กล่องของขวัญโดยเฉพาะ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเราเปลี่ยนเป้าหมายการ aim บ้างนะฮะ เราจะเน้นการชนะกันบ้างนะเพราะว่าเป็นการทดแทนนะฮะจากวันที่นี้นี่คือไม่ได้สนใจเลยนะ สนใจแต่กล่องของขวัญเนาะ แต่ในที่สุดนะฮะเราก็ได้กล่องของขวัญแล้ว เดี๋ยวเหมือนกันว่าเวลาที่เหลือในวันนี้เนี่ย เราจะแบบมีโอกาสสักเสี้ยวหนึ่งนะฮะ ได้เป็น Murder อีกครั้งหรือไม่เหมือนตอนต้นคลิปนะ ก็ต้องติดตามชมกันเนาะ อ่า นะว่าเราจะแบบมีบุญนะฮะ ได้ลองใช้ Rudolph Nose กันหรือไม่นะฮะ เราจะมีบุญนะฮะ ได้ใช้จมูกที่เราฉีกมาเองกับมือหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยเนาะ อ่า ส่วนทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่า Event Experience นะมันไว้ทำอะไร ก็ยังหาประโยชน์มันไม่เจอนะฮะ คือพยายามหาข้อมูลในในส่วนของหน้า statics ไอ้ status ของ Hypixel แล้วนะฮะที่มันจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผู้เล่นอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ก็ยังไม่เจอข้อมูลส่วนไหนที่แบบระบุ โอ้โห รู้สึกว่าเมื่อกี้เจอดาบนะฮะ ที่ไม่พึงประสงค์นะฮะ และเราน่าจะมาเม็ดกันตรงนี้ใช่ไหม ไม่เจอด้วย เออ รอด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 อยู่รอด โอเค อ่ะ ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่า Event Experience นะฮะมีไว้ทำอะไรนะฮะ ถ้าสะสมเยอะๆแล้วจะได้ผลประโยชน์อะไรยังไงนะฮะ ยังไม่รู้เลยนะ อ่า ฟันฟันฟัน <laughs> ถ้าเขากลัวนี่ก็จะแย่ละนะ เออ เขาจะคิดว่าเราเป็นคนร้ายนะฮะ เอ่อ โอเค ก่อนเล่นนะฮะเราลืมอะไรอย่างหนึ่งไปนะฮะเราลืม start quest นะฮะคือกดไว้ก่อนอะไรอย่างงี้นะฮะกดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวแบบชนะหรือไม่ชนะยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันคือถ้าสมมุติว่าชนะอย่างน้อยก็คือเราก็จะได้ของฟรีนึกออกไหมถ้าเรากด start quest ทิ้งเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราชนะเราจะได้ของฟรีนะฮะแต่ถ้าไม่กดเอาไว้เนี่ยเราชนะเราก็อดได้ของฟรีนะป้ามันก็คือแบบชนะธรรมดาไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าสมมติว่าเรากดเนี่ยเราก็จะแบบได้ของฟรีบ้างกลับมาอะไรเงี้ยน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจปะเออ เนาะ <laughs> เนาะกับใครไม่ทราบนะฮะโอเค อ่ะ ตอนนี้ก็คือพูดคนเดียวนะฮะจนจะตอนนี้ก็คือจะกี่โมงแล้วเนี่ยตีหนึ่งครึ่งนะฮะเล่นอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวนะฮะก็ยังดีที่ไม่มีใคร หันมาบอกว่าบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะฮะแต่คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าบ้าแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะคุณผู้ชมที่รับชมทางบ้านก็เอนพนักพิงให้สบายแล้วก็รับชมกันแบบยาวๆไปเลยนะฮะอ่าพิงสบายขึ้นไหมไม่ เพราะว่าเก้าอี้พนักพิงนะฮะพิงทีก็หงายเงือบวกกึ่งเลยมาเลยเลย <laughs> นะโอเคอันนั้นก็ต้องเอ่อทำใจนิดนึงนะฮะว่าเป็นเก้าอี้แบบที่ไม่มีพนักพิงนะฮะก็ต้องไปหากันมาเนาะเออนะโอเค แต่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 เอ้ยโซนตรงนี้ยังไม่เคยไปเลยหมายถึงว่าแบบยังไม่ได้ค่อยในในในคลิปเนี้ยยังไม่ได้มาตรงนี้เลยใช้คำกำกวมนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าเอ้าก็เคยมาแล้วนี่อะไรเงี้ยนะฮะเออก็เคยมาแล้วนี่นะก็ในครั้งก่อนๆที่มาอควาเรียมไงอะไรอย่างเงี้ยก็เคยมาแล้วนี่ ต้องต้องใช้คำให้เคลียร์นิดนึงนะครับว่าเออไม่ใช่นะหมายถึงว่าในครั้งนี้เนี่ยไอการเล่นครั้งนี้เนี่ยยังไม่ได้มาเลยอะไรอย่างงี้เนาะเออ ไอลุงคนนั้นมันเก็บไปหมดแล้วเหรอ เฮ้ยมันมาแย่งของของขวัญของฉันไปหมดเลยเหรอ มันแย่งกองของขวัญของหนูไปอย่างนั้นเหรอ กล้าดียังไงมาแย่งกันอย่างนี้โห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 นี่มันคือเรื่องคอขาดบาดตายอันดับหนึ่งแห่งเมืองจีน แล้วไปเกี่ยวอะไรกับประเทศจีนนั่นน่ะสิเป็นการพาดพิงที่แบบน่ากลัวมากนะฮะคุณผู้ชมก็รู้อยู่ประธานาธิบดีเขาน่ากลัวขนาดไหนนะฮะอ่าโอเค เอออันนี้อะไรเอ่ยนี่คือปลานะฮะที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะมีไว้ทำไมเนี่ยฮะอควาเรียมมีไว้ทำไมอ๋อ ก็มีไว้โชว์ปลา โอเคเข้าใจได้อยู่นะฮะทำไมเขาถึงเอาปลามาตั้งนะเพราะว่าอควาเรียมมีอะไรมีไว้โชว์ปลา <laughs> เนาะเออมันก็คืออควาเรียมก็คล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นอควาเรียมเนาะ เฮ้ยเฮ้ย ใช่ลุงเปล่าไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ลุงนะฮะลุงเขาเป็นคนดีเกินไปนะฮะหรือเปล่าปรากฏลุงนี่แหละใช่เอาฮาเลยทีเดียวนะจังหวะนี้ นะไปต่อไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะอ่ะโอเค ตอนนี้นะครับภารกิจของเราก็จริงๆแล้วอ่ะตามล่ากล่องของขวัญไปทำไมนะฮะก็ไม่ทราบเช่นกันนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป้าหมายหลักของเราเนี่ยไม่ใช่การปล่อยข้า แบบ การมีธนูอ่ะ มันยิงยากนะ มันต้องใช้เวลาช้าจ้ะ ขนาดมือถือยังต้องช้าเลยทำไมธนูจะไม่ช้าใช่ไหมล่ะ ใช่ โห คือถ้าสมมติว่าเราฆ่าฆาตกรได้เนี่ย เราจะได้อีก quest หนึ่ง และถ้าเราชนะเกมเนี่ย เราก็จะได้อีก quest หนึ่ง คือแบบได้สอง quest combo อะ ดังนั้นแล้วเนี่ย การฆาตกรเนี่ยแบบ เป็นเรื่องที่ดีงามแหลมเลิศประเสริฐศรีมากเข้าใจปะเออ ต้องแบบฆ่าฆาตกรให้ได้เข้าใจปะเข้าใจปะ นะฮะ อ่ะฆาตกรก็คือแบบตอนนี้ก็คือฟันแบบรัวๆฟันไม่ยั้งนะฮะฟันแทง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 นะไส้ทะลักเลยนะฮะรู้สึกว่าแบบหลังๆมาเริ่มเริ่มบรรยายน่ากลัวแล้วนะเออรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยตอนจากคลิปที่มันดูแบบสนุกๆนะฮะมันจะเริ่มน่ากลัวขึ้นมาทันทีไอ้การบรรยายของเราเนี่ยแหละนะฮะเออการบรรยายนะฮะก็เป็นเขาเรียกนะ เออเขาบอกว่าอะไรนะ วาจาสอบภาษาเอ้ยไม่ใช่สำเนียงสอบภาษากริยาสอสกุลใช่ไหมอันนี้ก็จะแบบ ว่าเอ่อคำพูดนะฮะส่อมารยาทเอ้ยคำพูดส่อสกุลเอ้ยเออช่างมันเถอะ <laughs> คำพูดส่อนิสัย เอ่อ ไม่รู้จะพูดอะไรลืม <laughs> นึกคำไม่ออกเข้าใจปะ ฮัลโหล ทำไมฉันเริ่ม quest ปุ๊บฉันตายเลย นะอะไรคือการที่แบบอุตส่าห์เริ่ม quest มาแต่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเรื่องที่แบบน่าอับอายขายขี้หน้าประชาชีมากเลยทีเดียวนะฮะมันเป็นเรื่องที่แบบ unacceptable มากนะฮะบอกเลยอ่ะโอเค หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเดี๋ยวนะทำไมมันเล่นด่านเดิมมาเนี่ยเฮ้ย Hypixel เธอนี่เป็นโรคอะไรหรือเปล่าชอบให้เราแบบเล่นด่านเดิมๆซ้ำๆคือคิดว่าแบบเราชอบด่านนี้หรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะทั้งที่เธอเป็นคนจัด map ให้แท้ๆอะไรอย่างงี้นะไม่จะไม่ได้ชอบ map อะไรเลยของเธอนั่นแหละนะคือคือแบบ Hypixel ไม่ค่อยมี map ใหม่เนาะ มันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอัพเหรอตายแล้วเหรอไวจัง มันไม่ค่อยอัปเดตอะแบบมันเก่านะฮะมันเอ่อโบราณคร่ำครึอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> เฮ้ย เอาจริงดิ นี่ map นี้รอบที่สามติดกันเลยนะ เดี๋ยว Hypixel เธอจะแบบ รักอะไร map นี้นักหนา ไหนมาเคลียร์กันให้ดีๆซิฮัลโหล อ่ะ สามรอบติดก็สามรอบติดอ่ะแต่ว่าเราจะแพ้ทั้งหมดสามรอบติดเนี่ยไม่ได้นะฮะมันเป็นแบบศักดิ์ศรีที่ยอมกันไม่ได้นะฮะถึงแม้ศักดิ์ศรีจะกินไม่ได้แต่ก็ยอมกันไม่ได้โอเคปะ โอเคบรโอเคบร โอเค ก็ได้ <laughs> นะ สวัสดีจ้ะ Hello everyone is come by Hello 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 everyone is here Hello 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 ถ้าเป็นฆาตกรนะถ้าเป็นฆาตกรนะ แต่ จาก skin แล้วเหมือนใช่มากนะฮะ skin นี่คือแบบ เหมือนใช่อ่ะเออ ฮัลโหลฉันต้องการฆ่าฆาตกรรมฆาตกร ฆาตกรอยู่ที่ไหน ถ้าฉันฆ่าเขาได้ ฉันจะได้เงินรางวัลนำจับนะฮะอ่ากี่หมื่นบาทก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงนะเดี๋ยวแบ่งคุณผู้ชมมาด้วยนะฮะพูดเล่นนะฮะ Gray hair with ready hoodie ready hoodie เนาะ red hoodie เออก็คือมีหมวกสีดำเอ้ยสีแดงนะฮะ นะแล้วก็ผมสีเทาอะไรอย่างงี้นะ อ่าเดี๋ยวมาหากันนิดนึงนะฮะ จะว่าไป เขาอยู่แถวไหนก่อน ยังไม่รู้เลยนะฮะแล้วเราจะฆ่าเขาได้ยังไงใช่ไหมเออแล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ โอ้ ว้ายอุตส่าห์จะแบบ ได้เออแล้วอ่ะ แม่ตอนทำภารกิจเก็บของของขวัญก็คือให้แต่ Tower Fall กับ อะไรนะ Ancient Tom มาพอไม่เก็บกล่องของขวัญแล้วให้ Aquarium กับไอซายพาราติโก้เนี่ยเหรอฮัลโหลไฮพิกเซลเธอแบบมีความแบบโรคจิตอ่อนๆนะเนี่ยจะบอกให้เธอแบบมีความแบบ โรคจิตนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะต้องไปพบจิตแพทย์นะฮะอ่าไปหาจิตแพทย์เดี๋ยวนี้เลยนะฮะถ้าไม่หาเนี่ยเกรงว่าอาการทางจิตนี่น่าจะหนักกว่าเดิมนะฮะพิกเซลเข้าใจบัวเข้าใจบัวเข้าใจบัว คือแบบ ทำไมอ่ะเราแบบไม่สามารถฆ่าฆาตกรได้เลยนะฮะฆาตกรมันแบบมีดาบนะฮะซึ่งมันแบบจัดการเราง่ายมากในขณะที่แบบเราเป็นแบบฮันนูอ่อนแอนะอืมกล้าพูดเนาะ <laughs> กล้าพูดแล้วก็ ฉันว่าฉันเจอเขาแล้วล่ะ ฉันว่าฉันเจอเขาแล้วหรือเปล่านะ ไม่ใช่สิถ้าถ้าไอ้ศพตรงนั้นเพิ่งตายเนี่ย โอ้ ฉันว่าฉันเจอแล้วล่ะจ๊ะเจอแล้วล่ะจ๊ะเอ้ยเดี๋ยวไปวิ่งกับมันทำไมล่ะ <laughs> เอางงงงไปวิ่งกับมันทำไมทีนี้ก็ไปวิ่งกับฆาตกรเฉยเลยนะ เรา get along ได้นะ <laughs> เออเข้ากันได้ดีนะฮะเนี่ยอ่ะโอเค มัน drop อีกแล้วจ้ากล่องของขวัญอาราแมปจ้ากล่องของขวัญอยู่ไหนเอ่ยนี่คือกล่องของขวัญวันเกิดของหนู วันเกิดหนูเอง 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 เออรู้แล้ววันเกิดหนูเองอ่ะรู้แล้วเออโอเค วันเกิดฉันอยู่ใน เออรู้สึกว่าจะเหมือนจะใช่นะฮะแต่ skin ก็คือแบบแต่ละคนก็คือคล้ายๆกันอ่ะแล้วก็แบบแยกไม่ออกว่าสรุปคนไหนฆาตกรกันแน่นะฮะ แล้วคือเราก็เห็นแค่ในช่วงเวลาอันสั้นเนาะเราก็ไม่สามารถจำได้หรอกนะจริงๆนะ I can memory นะฮะเออ memorize นะฮะ follow me ได้เลยเดี๋ยวตามต่อไปนะจ๊ะอี โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกว่า skin ไม่ใช่แบบนี้นะฮะ ทองอยู่ไหนเอ่ย ฉันต้องการทองเพื่อฆ่าฆาตกร you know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  ตะดำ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 ดำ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 น่ากลัวมากนะฮะ แล้วทำไมเราใช้ทองแบบสุรุ่ยสุร่ายนะฮะ เมื่อกี้อาจจะไม่ใช่ฆาตกรก็น่าจะรู้อยู่นะฮะ แต่ว่าทำไมเราถึงใช้ทองแบบสุรุ่ยสุร่ายนะฮะ เราไม่เก็บทองไว้สำหรับฆาตกรตัวจริงนะฮะ งงอีกแล้วนะฮะ การกระทำของแต่ละอย่างของเราก็คือแบบงงๆกับชีวิตเนาะ เออ โอเค อ่ะ อย่างน้อยนะฮะ เราก็ได้ quest มาอันนึงแหละนะ เออ ก็ได้อะไรไม่รู้มาอยู่ยิ้มๆนะฮะ โอเค อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้เลยเลย ถูกต้องไหมถูกนะฮะ อ่า แล้วถูกเสมอเนาะ <laughs> โอเค และมันก็คือมินิเกมในเช้านี้นั่นเองนะ แล้วเดี๋ยวใน อี พี หน้าสัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะมาเล่นมินิเกมอะไรกันต่อ เดี๋ยวเราตามชมกันได้ สำหรับวันนี้ Have a nice day สวัสดีครับ